ภิกษุทั้งหลาย อาจจะมีได้ในทางที่กันดาร ไม่มีบ้านคนไม่มีข้าวน้ำโภชนะอาหารเธอจะไปบิณฑบาตที่ไหนเราอนุญาต อนุญาตให้เธอถืออาหารในที่กันดารนั้นได้พวกข้าวสารไปหุงหากินเอง หลังจากนั้นก็ แสดงถึงอานิสงส์คามิกภัต ผู้ใดถวายอาหารสำหรับผู้เดินทางในยามจำเป็นรีบด่วนแก่ผู้มีศีลมีธรรมก็ดีแก่ผู้ที่เดินทางในยามขาดแคลน ผู้ใดถวายให้ในยามนั้นชื่อว่าเป็น กาลทานเหมือนกับทอดกฐินกองใหญ่ๆกฐินนั้นเป็นกาลทานถูกจำกัดด้วยกาลเวลา เพียงเดือนเดียวแต่ กาลิกทานในคามิกภัตนี้ยิ่งกว่ากฐินนั่นเองเพราะคนเขาจะเดินทางในวันนี้วันอื่นเราไม่จำเป็นต้องยุ่งยากแก่เขา เราก็หาโอกาสผู้ใดทำบุญเช่นนี้ผู้นั้น เมื่อบุญนั้นให้ผล อัตโทจะมหาโภโคเขาจะได้โภคะอันยิ่งใหญ่นอกจากนั้นยามเขาคับขันจำเป็นตกทุกข์ได้ยากในขอบฟ้าแผ่นดินใดไม่มีพี่มีน้องไม่มีคนรู้จักประเทศใดภาษาใดพูดไม่เป็น เขาจะมีคนมาช่วย ไม่ให้ขาดแคลนไม่ให้ลำบากเรียกว่า จะได้ดังปรารถนากาลคตาจัสสะอัฏฐาปริปุณโหติเขาจะได้ดังปรารถนาตามใจในเวลาปรารถนาณที่ใดๆก็ตาม เพราะเหตุ แห่งทานอันที่เรียกว่ากาลิกทานกาลทานอันเกิดจากคามิกภัตนี้ เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายจง อนุเคราะห์เถิดจงพิจารณาเถิด